สวัสดีค่ะ เฮ็ดวิดีโอเนาะ หลังเลิกงานค่ะ หลังผู้บ่าวเลิกงานค่ะ เพิ่นก็ มาซอยเฮารดน้ำ เพราะว่าตอนน้องเว้นแดดเปรี้ยงๆนะคะย้านน้ำร้อน ก็เลย รอค่ำๆค่อยมาหด ตอนนี้ประมาณ6 โมงแลงค่ะ6 โมงกว่าๆค่ะ เบิ่งผักข่อยออกแล้ว ผักชีออกแล้วนะคะ เบิ่งดู นี่ค่ะข่อยโห้ยตามนี่ เบิ่งข่อยโห้ยโห้ยตรงร่องกลาง ออกแล้ว ตะเปาะตะแปะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ขึ้นง่ายๆเนาะผักชี ผักชีแล้วก็ผักกาด อันนี้ก็ออก ผักกาดเขียวปลีนี่ก็เริ่มออกค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะ ตะปอกตะแปก เม็ดผักที่พี่แดงเพิ่นให้มาค่ะ ข่อยก็มาห้อย เริ่มออกตะปอกตะแปก นี่ค่ะ นี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นค่ะ คอราบิเริ่มหัวใหญ่ขึ้น หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ เนี่ยค่ะ อ๋อแม่นไผเนาะถามว่าอัน เอื้อยอีหยังเนาะ จำชื่อบ่ได้เพิ่นถามว่าเอาผ้านี่ห้องเฮ็ดหยัง ผ้านี่มีข้อดีคือว่าคลุมดินบ่ให้หญ้าขึ้นนะคะเฮาจะได้บ่ต้องถอนหญ้าบ่อยๆแล้วก็เวลามีหน่วยจั่งซี้ค่ะเวลาหน่วยเขาออกเขาก็จะอยู่เทิงผ้า อยู่เทิงผ้าจะได้บ่ได้อยู่กับดินเวลาหอยทากหรือว่าอีหยังที่อยู่กับดินนะคะจะได้บ่มากิน หน่วยของเฮา มันก็มีข้อดีค่ะคลุมไว้บ่ให้หญ้าขึ้นค่ะ บ่ต้องถอนหญ้า
Und hier sind schon die ersten Blüten dran, ne? Die ersten Blüten an der Tomate.
อ๋อ เพิ่นบอกว่าดอกแรก ดอกแรกบักเขือเทศออกแล้วข้อยก็บ่ได้สังเกตเมื่อกี้นี่
Und hier.
นี่ค่ะบักเขือเทศออกดอกแล้ว ออกเร็วเนาะ พืชบ้านเขาเนี่ยออกหน่วยออกดอกเร็วขึ้นเร็วอยู่ค่ะอากาศดีเพราะว่าเขาต้องรีบขึ้นนะคะเพราะว่า มีแค่ช่วงระยะสั้นๆหน้าร้อน เพราะฉะนั้นพวกพืชผักเขานี่ก็จะปอจะแปรขึ้นอย่างเร็ว จะรอโดนๆคือบ้านเฮาบ่ได้ค่ะ พอเดี๋ยวหน้าหนาวก็ตาย ตอนนี้อากาศดีเขาก็รีบขึ้นจุ้งจิงลิง <laughs> ภาษาอีสานเนาะจุ้งจิงลิง ตะเปาะตะแปะ โอ้ยบ่พอดอกน้ำซ้ำนี่ หดน้อยเดียวนึง เดี๋ยวข่อยต้องมาหดซ้ำอีก ดอกไม้กำลังงามค่ะ อ๋อหน่วยนี่ใหญ่ขึ้นแล้ว กำลังเห็นไหมคะกำลังแดงๆ ตอนนี้ก็จะกินออกฝาดๆเปรี้ยวๆนะคะยังบ่หวาน ถ้าออกแดงก็จะเป็นเปรี้ยวหวาน Look at my strawberry. Oh, look, they work too hard. เบิ่งกิ่งหักเลยไหม กิ่งหัก เลย
I like when your strawberries are big and strong.
Look.
Yeah, that's good.
And no, it's a broke.
What broke?
That's already broke.
Oh, you break.
And wow, strawberry that we have red color. Can I eat this? เบิ่งออกสีแดงแล้ว
Yes.
แต่มันยังบ่แดงคักปานใด เดี๋ยวเอาไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งหรือ 2-3 มื้อเนาะ ไว้อีก 2-3 มื้อ Look at that. It's red.
Yeah, turning red.
And this is also. And
Very good.
I hope that look, they are broke.
Yeah,
มาเฮ็ดจังใดนี่ หน่วยบักอย่างงามเลยกิ่ง
can happen.
หัก
Maybe the cat.
อ๋อใส่แมวมั้งเพิ่นมา เฮ็ดจังใดดีเนาะนี่ จะใหญ่ไปหนาบ่เนี่ย ปล่อยไว้จังไดดี ก็น่าฮักอยู่ดอกเพราะว่า กิ่งน้อยอันเบากว่าหน่วยหน่วยหนักกว่ากิ่ง รออีกจักหน่อยเนาะ
Yeah, I like when.
I think I need more water for
Huh?
my plant.
No,
Yeah.
absolutely okay.
Oh,
Yeah, really.
I like more.
Yeah, you like more. You not pay.
Give them more.
You not pay.
พุ่นนะ <laughs> ข่อยว่าน้ำจะบ่พอข่อยอยากรดน้ำอีก
Ja.
หน่วยนี่บักอย่างใหญ่กว่าหมู่ สวัสดีค่ะ ไปละ
Sawadee Krap Fans, wir haben heute was ganz Besonderes.
เอา สลัดมี
Avocadosalat mit Erdbeeren und hier einen extra scharfen Thai-Nudelsalat mit getrockneten Shrimps.
อะโวคาโด
Der stinkt so richtig schön.
กุ้งแห้งค่ะ เพิ่นว่ากุ้งแห้งนี่เหม็นสำหรับเพิ่นมีกลิ่นแห้ง
Ah.
ย้ำวุ้นเส้นใส่ปลาที่เหลือค่ะ แล้วก็ สลัดอะโวคาโดของสอบอะค่ะ เริ่มกินกันเลยเนาะค่ะ
Mal schauen, wie das... Fans, heute exklusiv.
<laughs> สลัดบิสลัด
Nudelsalat.
สลัด and สลัด
Thai Nudelsalat.
ไทยสลัดฝรั่งสลัด Thank you.
Ach ja, hier sind nicht nur stinkende Krabben drin, wir haben auch Spargel, Tomaten und Chili.
มีหน่อไม้ฝรั่งสีเขียวด้วยค่ะ ลวกเส้นโดนโพดเส้นก็อืด อ๋อ เอาพริกให้เฮา Thank you ที่รัก
I give you with love.
<laughs> Good appetite. Good appetite.
Fängt die Wand gleich an zu schwitzen.
กินกันง่ายๆค่ะ สลัด
Oh.
ย้ำวุ้นเส้นกับหน่อไม้ฝรั่ง
Mm.
<laughs>
Mm.
แซ่บค่ะแซ่บ
Sehr lecker.
มะนาวน้ำพริกน้ำปลา ปลาเอาเนื้อปลาแกะใส่ Chili?
Scharfe Chili. Oh.
ถือมาพริก You have a little bit hungry today.
Mhm. I am. I am.
นี่เนื้อปลาแกะใส่ย้ำวุ้นเส้นหน่อยนึงค่ะ
Heute Mittag extra wenig gegessen, damit ich jetzt zuschlagen kann.
Noodle good?
Mhm. Aber hier, Avocado. Avocado Erdbeere ist auch gut. Avocado Strawberry. Das ist eine good combination.
อะโวคาโดสตรอเบอรี่ใส่แตงกวาแล้วก็หอมแดงใหญ่อะค่ะ
<laughs> Jetzt fotografiere ich euch.
ถ่ายรูป
Fans.
ถ่ายรูป
<laughs> Hab euch alle fotografiert. Mhm.
เพิ่นว่าเพิ่นถ่ายรูปพวกเจ้าไว้เบิดแล้ว แซ่บค่ะ สลัดง่ายๆแซ่บ ลองดู ข้อยก็เฮ็ดไปทั่วนี่ have kiwi also กีวีหน่วยหนึ่งจ้ะ
Oh, Kiwi auch. Ich sehe auch Gurke, ne?
มันจะออกรสมัน
Gurke,
มันเปรี้ยวหวานค่ะ
Kiwi.
รสมันเปรี้ยวหวานใส่เกลือใส่พริกไทยแซ่บค่ะ
Mhm. Gurke, Kiwi.
Gurke, Kiwi, Shallot.
Ja, sehr lecker. Sehr lecker.
เอาเพิ่ม
Gut gelungen. Gut gelungen.
Gut gelungen.
Mhm.
แซ่บ ย้ำวุ้นเส้นก็โรยงาหน่อยหนึ่งค่ะ เวลายำก็จะได้กินงาก็แซ่บค่ะ เว้นส้มตำไว้ก่อนเนาะ
Morgen gibt's Som Tam.
อ๋อ
Oh.
<laughs> อยากกินส้มตำ Maybe this weekend.
Ich brauche mal wieder Som Tam.
But we have
Som Tam.
long weekend today,
Mhm.
this week.
Mhm.
So what you want to cook?
Mhm.
วันหยุดแล้วพี่น้องเพิ่นต้องเฮ็ดอาหารให้เฮากิน
Okay.
Ich mag schwarz Spaghetti.
Mhm. Und schwarze Spaghetti müssen wir mal gucken, wo wir die bekommen.
Did we buy schwarz spaghetti in the supermarket?
No.
Not yet.
No.
But we have yellow.
Ja, also normal Spaghetti.
Mm.
But we have to check if they have at Edeka schwarze Spaghetti. For sure we get in the Italian shop.
Mm.
Sehr lecker.
แซ่บเลยค่ะ แซ่บ ขออภัยค่ะ
Und ein bisschen scharf. เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย Ein bisschen scharf.
Mhm.
ตักย้ำวุ้นเส้นเต็มเลย นี่ค่ะ เป็น หน่อไม้ฝรั่งสีเขียวค่ะ มายำใส่วุ้นเส้นแซ่บค่ะ ใส่เนื้อปลาหน่อยนึง โอ้
Sehr gut.
ย้ำวุ้นเส้นอีก
Oh. Ah, ich habe Spargel gefunden. Sehr gut, sehr gut.
ผักผลไม้นะคะ <coughs> Thank you โอ้หายแล้ว พริก
Ich mach der Wanne eine Freude. Ich habe nämlich wieder so viel Chili hier reingeknallt. Da kann man eine ganze Armee mit vergiften.
Thank you.
Mhm. Da atmet es schon etwas schwerer. <laughs>
เผ็ด
Mhm. Nicht neu.
Ich sorge schon dafür, dass meinem Schatz heiß wird noch.
ตักแต่แบบพริกให้เฮา
Aber ich esse auch Chili.
No, this is not chili. อ๋อโอ เค
What is it?
โอเค
What is it?
This is chili. โอเค
Mhm. Fake news.
โอเค Hmm? You have to spit out chili? <laughs> Magic อะเริ่มเผ็ดแล้ว ใส่บักพริกสดค่ะ ประมาณ8 เม็ดมาหั่นใส่มื้อนี้ได้เบิ่งข่าวเนาะก็เสียใจอะค่ะก็มีความเสียใจนำเบิ่งข่าวอยู่ประเทศอังกฤษเนาะแมนเชสเตอร์เมืองแมนเชสเตอร์ที่เพิ่นโดนระเบิด ก็ผู้ใดอยู่บ้านเมืองแถวนั้นก็ขอแสดงความเสียใจนำเนาะข้อยก็เป็นห่วงรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดงานนำกันแต่ก่อนเพิ่นอยู่เมืองนั้นแต่ก็บ่ได้ส่งข่าวคราวถึงกันแล้วก็เสียใจนำเนาะบ่อยากเห็นข่าวแบบนี้เลยค่ะ มันก็อยู่ในยุโรปคือกันเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นวันหยุด What is the weekend long long weekend we have? What festival we have?
Yeah. Now here is music festival in Darmstadt.
Music festival only.
Mm-hmm.
อาทิตย์นี้หยุดตั้ง2มื้อนะคะรวม เสาร์อาทิตย์เป็น4 มื้อ
I think here the Railway Museum has also opened.
Obst.
I say we are
Und Gemüse.
very sorry about the news in England.
Ja, but you have it in Thailand also, every day.
อืม
Bombs in the south.
อืม โอ้อีกเพิ่นว่ามือเมืองไทยเจ้าก็มีแต่ทางภาคใต้เพิ่นว่า
Same people who bomb in Thailand South every day, bomb then from time to time in Germany, in France, in Italy, Spain, England. Always the same kind.
อย่าคิดหลาย ประมาณว่าเพิ่นจะเว้าให้เราคิดว่าบ่ต้องคิดมาก ทุกคนก็มีความเสี่ยงเท่าๆกัน เสี่ยงเบิดทุกที่ อ้าวข้อยร้องเพลงกินข้าว
So. Aber jetzt gesund genug, jetzt hole ich mir noch eine Pommes.
Pommes Pommes nicht gesund ที่รัก มันฝรั่ง ดีกว่ากินมันฝรั่งทอด ไทยสลัด มัน เข้ามาใกล้ๆค่ะ มาอยู่ไกลแท้ มันขยับกล่องให้ จัดกล่องให้ Thank you ที่รัก ขอบคุณค่ะ
So, mein Schatz, jetzt bist du alleine im Zentrum der Aufmerksamkeit. Kannst den Leuten noch was auf Thai erzählen. Und ich gehe jetzt mal nach den Pommes gucken, ne?
<laughs> What? Pommes gucken?
Ja, ich gehe nach den Pommes gucken. I'm joking.
โอเค joking ว่าเด้อ <laughs> เพิ่นมาจะไปเฮ็ดมันฝรั่งทอดอีกว่าซั่น บ่เล่น เพิ่นบ่เล่น ขออภัยค่ะ จริง มารยาททั้งโต๊ะอาหารเนี่ยค่ะ ตอนข้อยเรียนอยู่ A2 อะค่ะ ก็จะมีแบบทดสอบนะคะว่า มารยาทอันใดที่ ประเทศของคุณรับบ่ได้ กับประเทศเยอรมันเขา รับบ่ได้ จั่งซี้ค่ะ เขาเรียงมีอยู่ 10 หรือ 9 ข้อเขาให้เรียงจาก 1 ไป 9 จั่งซี้ค่ะ อันที่รับบ่ได้เลยเทิงๆเนี่ย ในโต๊ะอาหารสำหรับคนไทยอะค่ะเฮาก็เขียนเลยค่ะ สั่งน้ำมูก สั่งน้ำลายเนาะ สั่งน้ำมูกน้ำลายทั้งโต๊ะอาหารนี่พวกเฮารับบ่ได้คนเอเชียนะเขียน ทีนี้เฮาก็ไปเปิดเบิ่งของสำหรับคนที่เป็นคนเยอรมันคนดอย ที่เขารับบ่ได้มากกว่าการสั่งน้ำมูก การสั่งน้ำมูกของเขานี่อยู่ท้ายๆเลยค่ะข้อ 6ข้อ 7ข้อ 8เลยค่ะทั้งท้ายๆแต่แรกๆที่เสียมารยาทในโต๊ะอาหารเขาคือการเอาโทรศัพท์ขึ้นมากด การใส่โทรศัพท์ทั้งโต๊ะอาหารที่กินอาหารรวมกัน ถือว่าบ่สุภาพ มากกว่าการสั่งน้ำมูก เพิ่นเขาคิดว่าการเคลียร์น้ำมูกเคลียร์จมูกเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติแต่เกิดเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่เคลียร์บ่ดูแลตัวเองอะมันก็จะ บ่ nicht gesund คือบ่ healthy gesund ลืมภาษาไทยหัวสมองซามื้อนี้ Gesund what is Thai mean
<laughs>
healthy
Healthy, ja.
สุภาพอะภาพ คิดออกอยู่ค่ะแต่เว้าบ่ออก
Ich kann dir ja mal helfen, ne?
<laughs> เปิด dictionary เบิ่งดูหัวสมองข้อย มันบ่แม่นว่าลืมกันง่ายๆนะคำนี้แค่นี้นึง
Ja, hier ist gesund.
สบายสุขภาพ
Und das ist die Gesundheit.
Yeah, good good สุขภาพดี สบายดีมีความสุข
Mhm.
โอเค thank you danke schön
Thank you.
สุขภาพดี
Ich helfe meinem Schatz mal aus, ne?
ก็คือถ้าเกิดว่าเฮาบ่สั่งน้ำมูกออกนะคะมันก็จะ บ่ มีสุขภาพดี <laughs> เขาว่าหยัง นั่นล่ะ ก็คือ เขาจะคิดต่างกันก็คนทางเฮาทางเอเชียไต้หวันก็คือกันนะคะไต้หวันที่เป็นหมู่นั่งใกล้ๆข่อยเนี่ยเพิ่นก็จะบอกว่าฉันบ่ชอบเลยคนสั่งน้ำมูกอยู่เทิงโต๊ะอาหารเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นรับบ่ได้คือจึงเฮาคือกันขอต้นๆเลยขอ1ขอ2ขอ3เลยแต่ว่าการเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดทั้งโต๊ะอาหารนี่อยู่ขอท้ายๆสลับกันนะคะสลับกันกับพวกคนเยอรมันกับคนดอย แล้วก็ การมา บ่ตรงเวลาก็ถือว่า เสียมารยาทนะคะ สำหรับเยอรมันเขาถือหลายถ้ามาบ่ตรงเวลา ถ้าเฮามาบ่ตรงเวลาเฮาต้องบอกส่งข้อความ โทรศัพท์หรือส่งข้อความมาบอกก่อนว่าเฮาจะมาบ่ตรงเวลา เฮาเลื่อนเวลาเลื่อนนัด อยู่ๆเฮามาแบบสายแบบบ่บอกล่วงหน้าจั่งซี้ก็ถือว่า เสียมารยาทบ่สุภาพ เพิ่นก็เลยเอาจั่งซี้ ไปเฮ็ดบ้านเฮา ข้อยละก็อายคือกันเวลาไปกินข้าวกับข้าวบ้านเฮาก็จะมีของเผ็ดๆร้อนๆเนาะ สั่งน้ำมูก เฮ็ดจั่งใดได้ ย้ำวุ้นเส้นบ่ได้ใส่ถั่วนะคะ เพิ่นบ่ชอบถั่วลิสง Nudelsalat should to add peanut.
Nein.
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 บ่ชอบ
Nicht für mich. <laughs> Nicht für mich.
แซ่บค่ะ เมนูสุขภาพนะสลัดกับสลัด <laughs> โอเคค่ะ งั้นก็ ขอบคุณที่ติดตามเนาะ ก็มีคลิปเฮ็ดกินกันส่ำเนี่ยค่ะหวังว่าพวกข้อยกินกันง่ายๆแบบเนี้ยค่ะแต่ละมื้อ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ